ข่าวเศร้าวงการวิทยุ ดีเจสาวมากฝีมือจากไปกระทันหัน สร้างความสะเทือนใจให้กับวงการวิทยุโทรทัศน์และคนฟังเพลงอย่างมากค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะป๋าเต็ดยุทธนาได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวการจากไปของดีเจหนู มนทิพย์ ปิลิสุนทร โดยในโพสต์ดังกล่าวนะคะป๋าเต็ดก็ได้ระบุว่าเป็นข่าวที่ช็อกและน่าใจหายอย่างยิ่ง พร้อมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัว ญาติพี่น้อง รวมถึงคนที่รักและผูกพันกับดีเจหนู ดีเจหนูมนทิพย์ อดีตดีเจที่อยู่คู่คลื่น Fat Radio มาอย่างยาวนาน และถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของคลื่นวิทยุและนักร้องนำวงคิปนัปเปอร์ ล่าสุดนะคะ เธอได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ โดยพิธีศพนะคะจะจัดขึ้นณศาลา2วัดเทพลีลา ในวันอังคารที่ 6 มกราคมรดน้ำศพ สวดพระอภิธรรม วันที่ 7 ถึง 8 มกราคม สวดพระอภิธรรม ในเวลา 18 นาฬิกา และวันเสาร์ที่ 10 มกราคม พิธีฌาปนกิจค่ะ การจากไปของดีเจหนูไม่ใช่แค่การเสียบุคลากรคุณภาพไปหนึ่งคน แต่มันเหมือนความทรงจำส่วนหนึ่งของคนยุค Fat Radio ได้จางหายไปด้วยค่ะ เสียงที่คุ้นเคย มุกตลกที่แฝงไปด้วยความรู้เรื่องเพลง และเสน่ห์หน้าไมโครโฟนของเธอจะยังอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดไป ทีมข่าวทุกวันบันเทิงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวปิลิสุนทร และทุกคนที่รักดีเจหนูมาณที่นี้ด้วยค่ะ